สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของภาคเรียนที่ 2 วิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนกันเรื่อง การทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วน และการทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยม ตัวชี้วัด ค 1.1 ป 6/9 หาผลหารของทศนิยมที่ตัวหารและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารของทศนิยม เราต้องมาเรียนเรื่องการทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนกันก่อนนะคะ มีหลักการทำดังนี้ 1. ให้ดูว่าหลังจุดทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง ถ้า 1 ตำแหน่งจะมีส่วนเป็น 10 เช่น 0.2 เขียนเป็นเศษส่วนเท่ากับเศษ2ส่วน 10 หรือถ้ามีจำนวนเต็มหน้าจุดทศนิยม เช่น 2.2 2 ที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก็คือจำนวนเต็ม เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ 2 เศษ2ส่วน 10 2. ให้ดูว่าหลังจุดทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง ถ้า 2 ตำแหน่งจะมีส่วนเป็นร้อย เช่น 4.56 เท่ากับ 4 เศษ56ส่วนร้อย 3. ให้ดูว่าหลังจุดทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง ถ้า 3 ตำแหน่งจะมีส่วนเป็นพัน เช่น 1.345 เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ 1 เศษ345ส่วน 1,000 ต่อไปมาดูการทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยม มีหลักการทำดังนี้ การที่จะทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยมได้นั้น ตัวส่วนจะต้องเป็น10เป็นร้อยหรือเป็นพัน โดยการหาตัวมาคูณให้ส่วนเป็น10เป็นร้อยหรือเป็นพัน โดยตัวที่นำมาคูณต้องคูณเศษด้วย ตัวอย่างเศษ2ส่วน5ไม่สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ เพราะมีส่วนเป็น 5 อันดับแรกจะต้องหาตัวมาคูณให้มีส่วนเป็น 10 เป็นร้อยหรือเป็นพัน ในกรณีนี้เราเอา 2 มาคูณ เมื่อ 2 คูณ 5 ได้ 10 เพราะฉะนั้น 2 จะต้องไปคูณเศษด้วย ก็จะได้เท่ากับเศษ4ส่วน 10 สังเกตว่าเศษ4ส่วน 10 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะมี 0 1 ตัว เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นทศนิยมจะได้เท่ากับ 0.4 ตัวอย่างต่อไปเศษ2ส่วน 10 ไม่ต้องหาตัวมาคูณ เพราะมีส่วนเป็น 10 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขียนเป็นทศนิยมได้เลยก็จะได้เท่ากับ 0.2 ต่อไปเศษ 25 ส่วน 50 เขียนเป็นทศนิยมไม่ได้ ต้องหาตัวมาคูณก่อน ในกรณีนี้เราจะเอาตัว 20 มาคูณ ก็จะได้มีส่วนเป็น 1,000 เพราะฉะนั้น 20 จะต้องไปคูณ 25 ด้วย ก็จะได้เท่ากับเศษ 500 ส่วน 1,000 ข้อสังเกตก็คือ มี0 3ตัวก็คือ 1,000 เพราะฉะนั้นเมื่อมี0 3ตัวมันก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ 0.500 เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ครูกำหนดให้ลงในสมุด สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ